เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
วี ส้นตีนกูไม่ไหลสาด กูเสียวมีระเบิดมากเลย
ไม่ใช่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 ทางนี้ไม่ใช่ โอเค FBI พร้อมละ FBI open up โอเคครับพี่น้อง เช็คก่อนอยู่กี่ตัว
เดี๋ยวอยู่หลายตัวอยู่อะ
อยู่ในนี้4 ตัวครับพี่น้องว้า
เดี๋ยวทำลายอุปกรณ์ของมันทิ้งก่อน
โอ้ยอยู่ในนี้5ตัวเลยพี่น้อง โอ้ยเงียบไอ้สัตว์พวกเคี้ยนี่มันก็
รอสมองมันหมดก่อนรอสมองมันหมด
สามัคคีคือพลังจริงๆ
คือพัง
ทีมกูนี่แม่งตัวใครตัวมันกูก็วิ่งตั้งกับดักอย่างดีเพื่อนแม่งวิ่งล่อมาโอ้โห 3-4 ตัว
โอ้ มึงให้กูพักหน่อยก็ได้ครับพี่
เพื่อนเราเสียสละตัวได้ดีมากเลยเหี้ย เหี้ยสาม
กูไปอยู่เขาเอาโล่อะถือโล่แล้วให้มันยิงโล่กูอะแล้วมึงก็ยิงมันอะ
เอ้ย
คิดดูตอนแรกอะ
มึงล่อฝั่งเขามึงล่อฝั่งกูไอ้เหี้ย
โจไม่รู้จักอะโจสามัคคีคือพัง มาแปะหน่อยมาแปะเลย
แปะนี้อยู่
แล้วก็แปะตรงนี้แล้วก็แปะตรงนี้ให้กูไอ้เหี้ยหลบดิอีอ้วน ขอโทษครับ
ยิงมึงแน่ไอ้เหี้ย เสื้อมึงไม่ได้เท่หรอก
เขาเรียกเสื้อวัยรุ่น
วัยรุ่นใจเกเร แง่เหี้ยอะไรเพื่อนเล่นมึงเหรอ นี่กูจะไม่ติดระหว่างกลางแล้วกันนะ
ยิบหายแล้ว อ่าฮะ
ดูอะไรกูไอ้เหี้ยกูไม่ได้บอก เอาอย่าเอาอ๋อโอเค ไอ้นมหลบดี
เอาไม่ติดเหรอเจอ
ไอ้เหี้ยทีมกูนี่แม่งสามารถคีกันมากเลย
สามัคคีคือพังกูบอกแล้วไง สามัคคีคือพัง
ไม่ให้แม่งเจาะมาไอ้เหี้ย
อืม กูเสริมให้ กูว่าหัวกูกำลังจะบินว่ะโจกูมีความรู้สึกแบบนั้นนะโจ
ตีนมึงอะตีนมึงอะเอา ต้นตีนมึงอะกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงรู้ ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะโอ้โหไอ้เหี้ยดูการปิงมันดิ โอ้โหไอ้ราดไม่
สัตว์เก็บหมด กูเคยเห็นเพิ่งสิเคยเห็นแบบนี้
เพื่อน ไม่ถ้าเพื่อนมึงไม่ยิงไอ้เลนฟอนที่นี่มันเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกว่ามีตรงนั้นไหนไอ้เหี้ย ก็เจาะอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์พ่อมึงเป็นปวกหรือไงวะ ไอ้เหี้ยทีมกูเป็นปวกหรือไงวะไอ้สัตว์เจาะอยู่นั่นแหละ กูว่านะอีกหน่อยแบบนี้เป็นไม้ทั้งแมปเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าไม่เจาะกันเป็นปวกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงเจาะไม่เกรงใจเพื่อนเลย ตายฟรีเลยแหละแต่ได้คิวหนึ่ง เอาที่โชว์ดิ วิ่ไม่ได้วะสเปรย์ดิโชว์สเปรย์โชว์ดิสเปรย์ดิ หนึ่งชุดหนึ่งชุด
กูสเปรย์โชว์เป็นเหี้ยได้คิว
เอาเพื่อนในซ้ายตายแล้วอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไง ยังไง ยังไง
ไอ้เหี้ย กั้นหายใจ ฟันว่าวไอ้เหี้ย